สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอ่อ ถือโอกาสนะครับไปที่อำเภอวังเหนือมานะครับ ก็เลยจะแวะเยี่ยมแปลง สอง ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบ ตารางวาที่อำเภอเมืองปานด้วยนะครับ ก็ เอ่อ ก่อนที่จะไปที่แปลงที่ดินนะครับ ก็ เอ่อ พา เด็กๆมาพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ เอ่อ เอาบรรยากาศนะครับ อุทยานแห่งชาติ เอ่อ แจ้ซ้อนนี่มาฝากนะครับ เอ่อ ตัวอุทยานแห่งชาติ เอ่อ เอ่อ แจ้ซ้อนเนี่ยนะครับ ก็มี เอ่อ น้ำพุร้อนนะครับ มีน้ำตกนะครับ ก็ เอ่อ อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินที่ เอ่อ อำเภอเมืองปานนะครับ ก็ห่างจากแปลงที่ดินประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าหากว่า เอ่อ ท่านใดสนใจก็ เอ่อ ซื้อที่ดินปลูกบ้านไว้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็คอยมา เอ่อ พักผ่อนนะครับ มาแช่น้ำร้อนออนเซ็นที่นี่ได้นะครับ นี่ก็ เอ่อ บรรยากาศตอนเช้านะครับ เอ่อ เห็น เอ่อ ไอน้ำนะครับ กำลังลอยขึ้นมาเลยล่ะนะครับ เอ่อ บรรยากาศดีมากนะครับ อุทยานแห่งชาติที่นี่ก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะครับ เอ่อ พื้นที่โดยรอบนะครับ ค่อนข้างจะสะอาด การจัดการดีนะครับ แล้วก็ตัวบ้านพักนะครับ บ้านพักก็ไม่แพงนะครับ วันที่ผมไปเนี่ยก็ เอ่อ เป็น วันปกตินะครับ หลังที่ เอ่อ นอนได้หกคนนะครับ ก็ เอ่อ ราคาอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เอ่อ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เอ่อ ได้อยู่ใกล้ๆกับธรรมชาตินะครับ เอ่อ ตื่นแต่เช้านะครับ มา เอ่อ เดินออกกำลังกายนะครับ มาแช่น้ำอุ่นนะครับ เอ่อ แต่ว่าตัว เอ่อ ออนเซ็นเนี่ย เจ้าหน้าที่จะแนะนำว่า เอ่อ ควร ไปแช่ตอนเย็นนะครับ แล้วก็จะได้นอนพักผ่อนสบายนะครับ เอ่อ ไม่ควร เอ่อ แช่ตอนกลางวันแล้วออกเดินทางนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว อาจจะ มีอาการเพลียอาการง่วงได้นะครับ เอ่อ อันนี้บรรยากาศตอนบ่ายนะครับ ก็มีฝนโปรยปลายมาเล็กน้อยนะครับ ก็ เอ่อยอดเขาต้นน้ำนะครับ เอาละ เอ่อ เรากลับมาตัวแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็อยู่ห่างจากอุทยาน เอ่อ แจ้ซ้อนเมื่อกี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ เอ่อ มีวิวภูเขาสวยงามนะครับ ปีนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ทำไม่ไหวนะครับ เอ่อ ก็ เอ่อ จะมีความรกหน่อยหนึ่งนะครับ เอ่อ อันนี้ เอ่อ ถนนนะครับ ทางด้านหลังที่ดิน แต่ว่าตัวถนนเส้นนี้ไม่ติดกับที่ดินนะครับ เอ่อ ถนนที่อยู่หน้าวัดนี่จะติดกับที่ดินนะครับ เอ่อ ตัววัดที่เนี่ยไม่มีเมรุนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ทางภาคเหนือเนี่ยเขาไม่ได้จัดงานขาวดำกันในวัดเนาะ เอ่อ ตัวนี้ก็ เอ่อ ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัว เอ่อ ที่ดินนะครับ ก็จะนี่แหละในอยู่ในบริเวณที่ เอ่อ ไม่ได้ทำนานี่แหละนะครับ เพื่อนบ้านเขาก็ทำกันหมดเราทำไม่ไหวนะครับ ปีนี้ก็ขออนุญาตปล่อยรกๆไว้สักหนึ่งปีนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ หรือว่าจะหาคนทำ หรือว่าจะมีใครมา เอ่อ เอาไปเก็บก่อนก็ เอ่อ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้วัดนะครับทรงล้านนา ค่อนข้างจะสวยนะครับ ให้เห็น วิวภูเขานะครับให้เห็นเพื่อนบ้านนะครับทางด้านหน้าของ ตัวที่ดินเนี่ยนะครับก็จะมีลำเหมืองคั่นอยู่ระหว่าง ตัวที่ดินนะครับกับ ถนนลาดยางนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ขออนุญาตนะครับกับทางอบต.นะครับเพื่อที่จะเปิดทาง access เปิดทางเนี่ยทะลุเข้ามาหาตัวที่ดินได้นะครับ เพื่อนบ้านหลังสีส้มเมื่อกี้นะครับก็ทำอยู่หรือว่า ทางด้านขวามือนะครับที่กล้องกำลังจะแพนเข้าไปเนี่ยก็เขาทำในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือขออนุญาตเปิดนะครับแล้วก็ วางท่อนะครับวางท่อลอด ขนาดประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ถมดินเข้ามาในที่ดินนะครับ ตัวที่ดินแปลงนี้เนี่ยขนาดสองไร่นี่ผมว่าก็ทำบ้านสวนนี่ก็น่าจะเหมาะนะครับแล้วก็ ขุดดินขึ้นมานะครับเก็บ ทำบ่อนะครับแล้วก็ปลูกบ้านได้ด้วยในขณะเดียวกันนะครับก็ถมฝั่งหนึ่งขุดฝั่งหนึ่งนะครับในบ้านมี สระน้ำด้วยนะครับก็จะ เลี้ยงปลาหรือว่าเก็บน้ำไว้ใช้ใน ฤดูแล้งอย่างนั้นนะครับก็จะเหมาะนะครับ อันนี้ลำเหมืองทางซ้ายมือที่เห็นเนี่ยนะครับตัวที่ดินนี้ก็จะมาสุด ตามแนวเขตที่ลำเหมืองนี้พอดีเลยนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ วาดเอาไว้ให้ดูนะครับว่า แนวเขตที่ดินเนี่ยไอเดียเนี่ยประมาณ ไหนบ้างนะครับแนวเขตจากไหนถึงไหนนะครับอันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับแต่ว่าจุดสังเกตตอนนี้เนี่ยก็ ดูตรง ว่างๆที่ไม่ได้ทำนา เขียวๆนี่ก่อนเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ตรงกลางภาพนี่เลยนะครับ อืม ของเพื่อนบ้านนี้ข้าวก็ งามเกินไปนะครับข้าวล้มเยอะแยะเลยอืม นี่เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับเพื่อนบ้านบ้านหลังส้มนี่ก็ ออกแนวบ้านสวนเหมือนกันนะครับเขาก็ปลูก ผลไม้นะครับ ลามมา จนสุดที่ดินเลยนะครับแต่แนวที่ดินก็ออกจะแคบๆนะครับของเขานี่แคบกว่าของเรานะครับประมาณ ประมาณหนึ่งในสามนะครับของของเราเท่านั้นเองนะครับของเรานี่หน้าหน้ากว้างประมาณ สี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้างสี่สิบเมตร แล้วก็มีส่วนท้ายนะครับที่ ยาวไปทางท้ายที่ดินนี้อีก จนถึงลำเหมืองนะครับ ส่วนอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่อยู่แปะๆกันอยู่เนี่ยนะครับผมว่า ในอนาคตเนี่ยเจ้าของเขาก็คง อยากจะขายออกไปเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ตรงตรงกลางเลยแล้วก็ ค่อนข้างจะเข้าออกได้ลำบากนะครับเพราะว่าเวลาที่ขอกันเข้ามาเนี่ยอาจจะต้อง จัดลำดับ ใครทำก่อนใครทำทีหลังอย่างนั้นนะครับเวลาที่เขาทำนากันนะครับผมว่า ด้วยความไม่สะดวกเนี่ยเจ้าของเขาอาจจะอยากขายนะครับถ้าหากว่าท่านใดซื้อแปลงของเราแล้วนะครับอยากจะไปซื้อแปลงต่อไปต่อเนี่ยก็ผมว่าก็มีโอกาสที่จะซื้อได้นะครับตัวนี้ เอาละแนวเขตที่ดินก็ประมาณนี้นะครับเราจะเห็นแหว่งๆอยู่หน่อยนึงนะครับนั่นก็คือแปลงที่ผมบอกว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะอยากขายให้ก็ได้นะครับ เห็นวิวภูเขาสวยๆนะครับก็ ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ แค่ หกแสน ห้าหมื่น บาทเท่านั้นอันนี้เห็นลำเหมืองนะครับให้เห็นแนวทางที่ เพื่อนบ้านเนี่ยเขาทำกันเข้ามานะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ